สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะขณะนี้เราก็พามาดูนะคะน้ำป่าไหลหลากนี่นะคะหลังหลัง หลังกระท่อมของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะ นะคะมาดูนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี มาดูนะคะ ไหนคะไหนคะ ไหน ไหนไหนพี่ อู้ นี่นะคะเราต้องลัดเลาะนะคะโอ้ยวันนี้มีโรงทานเหรอพี่
จะทำออเดอร์ทันหรือเปล่าไม่รู้
เหรอ โอ้นี่นะคะ โอ้นี่นะคะเราก็ลัดเลาะมานะคะลัดเลาะมา นี่นะคะ ตรงหน้าตายายลูกขออนุญาตนะคะ นะคะนี่ค่ะก็มีศาลเพียงตาอยู่นะคะก็คือตายายที่รักษาดินแดนแห่งนี้นะคะ ค่ะ ลูกมีโชคมีลาภนะตายายนะคะ โอ้โหแสดงว่าเมื่อคืนนี่ไหลแบบแรงมากเลยใช่ไหมคะ
ตีสี่หนูยังไม่ได้นอนอ่ะ
เหรอ
หนูกลัวน้ำอ่ะหนูหนูไม่ได้นอนนะเมื่อคืนเนี่ย
โอ้นี่นะคะดูรอยนะคะ รอยน้ำหลากนะคะนี่นะคะโอ้โหราบเลยนะคะราบนะคะ นี่นะคะ อ้าวน้องนัดระวังนะ
ให้หนูใส่รองเท้าบูท
นั่นแหละพี่อยากได้บูทจังเลยอ่ะ ฮะ
โอ้โหพี่ตรงนี้เหมือนน้ำตกมาก
นี่นะคะดูนะคะ นี่ดูคลองโอ้โหดูป้ายล้มเลยนะคะป้ายล้มนะ นี่นะคะอันนี้ก็ เราเรามาดูนะคะเข้ามาดูรอยน้ำหลากเมื่อคืนนี่นะคะก็ถือว่า โอ้โห
เลี้ยวสะบัด
มาถึงนี่เลยนะ
อย่าหมุนกล้อง
เนี่ยนะคะมาถึงนี่เลยนะคะ อือหือไม่คิดว่าจะ มาสูงขนาดนี้เลยนะ
นี่อ่ะสูงถึงนู่นอ่ะ
โอ้โห
เครื่องคิดที่ท่วมหัวพี่นัทอ่ะ
โอ้
ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย
นี่นะคะเราก็มาดูกับน้องนัทนะ
นะคะ
นี่นะคะ
นู่นถ้าเราอยู่เนี่ยเห็นไหมตรงกอไผ่เนี่ย
โอ้ไปถึงไปถึงนู่นเลยใช่ไหม
อีกหน่อย ใช่อีกหน่อยนึงอ่ะถึงบ้านหนูอ่ะเมื่อคืนหนูนั่งลุ้นอยู่นะ
โอ้โห โอ้ น่ากลัวมากนี่แสดงว่าเนาะภัยธรรมชาตินะคะ ที่เรามองไม่เห็นเนาะ
ไม่ไม่ เขาเป็นทุกปีเขาเป็นอย่างนี้
ใช่ก็คือมันเป็นอ่าภัยธรรมชาติเนาะเวลาฝนตกก็จะเป็นแบบนี้แหละ
มีปลาด้วยนะ
นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะ
เนี่ยมีปลาแล้วล่ะ
อืม
เมื่อกี้พี่นัทจับปลาไหลได้ตัวนึง
ไหน เหรอ
อืมเอาไปปล่อยแล้ว
อืมโอ้โห อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าต้นหญ้าเพกใช่ไหมหรือต้นอะไร
ฮะ อันนี้เหรอ
โอ้ อืม
หญ้า
นี่นะ
หญ้าหญ้าแบบของลุงอ่ะเนี่ยอัน
อ๋อหญ้าเนเปีย
อันนี้คือหญ้าบ้านลุงนะที่พัดมานี่นะ
อืมเอาเหรอ
ไอ้พัดไอ้หญ้าที่อยู่ริมตลิ่งนะ
ใช่ใช่
ไอ้หญ้าที่ลุงปลูกไว้อ่ะ
อืม
ชายคลองเห็นไหม
ใช่ใช่
น้ำมันพัดมานี่นะคะหญ้าเลอเปียนะนี่
อืม โอ้
น้ำมันพัดหญ้าเลอเปียลุงนะมาถึงนี่นะนี่นะเห็นไหม
นี่ นะคะ ก็ถือว่านะ ถือว่าฝนตกแรงนะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะคะหนักแล้วก็น้ำท่วมนะคะน้ำท่วมนะคะก็ไหลมาตามลำน้ำอันนี้เขาเรียกว่าก็คลองธรรมชาติเนาะคลองธรรมชาตินะคะไม่มีใครขุดไม่มีใครทำอะไรนะคะ นี่นะคะ โอ้ยน้องนัทเอ้ยระวังหน่อยเด้อ
ไม่เป็นไรไปได้ หนูก็ไปดูในถ้ำหนูไง
หืม
จะไปดูในถ้ำไง
เหรอ
จะเข้าไปดูในถ้ำแล้ว
โอ้
อันนี้ถ้ำที่นัทชอบมานะ
นี่นะคะ
พี่เพื่อนอีกหน่อยเราก็มีคอนเทนต์แล้ว
ฮะ อืม
นั่งตำส้มตำอยู่กลางน้ำตก
โอ้โห
เห็นไหมอ่ะน้ำตกเนี่ยเห็นไหม
นะคะ อ่ะนะเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะพี่ไปเอาเสื้อผ้ามาซัก นะนี่นะคะก็น้องนัทก็ลงไปดูนะคะเราก็เดินกลับนี่นะคะรอยน้ำไหลเมื่อคืนนี้นะคะรอยน้ำไหล นี่ถือว่า ตรงนี้ก็เป็นกิ่งไผ่นะคะ เอฟ ซี นะดูนะคะดูเพราะว่าตอนนี้แอดจะมาเอาเสื้อผ้าไปซักก็เลยได้มาดูกับน้องนัทนะคะเนี่ยน้องนัทก็เดินลัดเลาะเข้าไปเนาะ นี่นะคะ โอ้โห ถึงขั้นที่แบบ หญ้าราบเป็นหน้ากลองนี่แสดงว่า น้ำแบบเยอะมากนะคะน้ำเยอะมากนะ น้ำเยอะมากแต่ก็ก็ลงเร็วนะน้ำเยอะนะคะแต่ก็ลงเร็วเนาะ นะคะ โอ้โห นะคะ อ่ะ เราก็เดินผ่านตายายเราก็บอกตายายนะคะ ลูกขออนุญาตนะคะขออนุญาต นะคะตายายนะ นี่นะคะเราก็เดินขึ้นมาแล้วเรามา มาดูนะคะ นี่แหละค่ะก็คือธรรมชาตินะเราไม่สามารถที่จะไป ไปขวางกั้นได้นะเราไม่สามารถที่จะไปห้ามได้เพราะว่าตามฤดูกาลนะคะตามฤดูกาลเนาะ ตามฤดูกาล อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้องนัทนะคะ โอ้ เดี๋ยวไปดูตู้ตู้เสื้อผ้านะคะ ของใครเนาะ เครื่องนี้ของใครเนาะ ของใครเนาะ นะคะ เราก็รอปั่นผ้านะคะเรารอปั่นผ้านะคะ จะเอาเสื้อผ้ามาปั่นนะคะ ถ้าไม่งั้นเราไม่มีอะไรใส่ <laughs> ฝนตกปุ๊บ เราต้องรีบ ซักผ้าเราต้องรีบปั่นผ้าไม่งั้น มันแห้งช้านะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อ เสื้อผ้าหน้าฝนเนี่ย มันก็ เสื้อผ้าอาจจะมีกลิ่นนะคะ เนาะเดี๋ยวแอดขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ แอดขออนุญาตเอาเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ น้องลักยิ้มนะคะ ค่ะนะคะ อ๋อค่ะน้องลักยิ้มเดี๋ยวเย็นนี้แหละค่ะเดี๋ยวเย็นนี้จัดการนะคะ พี่เฟื่อง ต้องรีบกินนะคะเดี๋ยวไส้ระเบิดค่ะได้ได้ได้ อืม คุณมนัสสวัสดีจ้าแม่เฟื่องจ้าสวัสดีค่ะน้องลักยิ้มทักทายคุณมนัสนะคะสาธุสวัสดีนะคะน้องลักยิ้มพี่เฟื่องระวังพลาดนะลื่นอ๋อค่ะไม่เป็นไรนะคะลักยิ้ม ค่ะคราวนี้พี่เฟื่องน้ำหนักลดแน่ โอ้นะคะอยากให้ลดนะคะ จะเอาเสื้อผ้าก่อนนะเอาเสื้อผ้าก่อน
โอ้ยนี่เสื้อผ้าก็แห้งเลยสามมือ ชื้นแล้วนี่ป้าทอง ผ้ามันชื้น โอ้ย เสื้อผ้าไม่มีแดดตากเลย
เดี๋ยวนะคะว่า หาเหรียญก่อนหาเหรียญก่อนนะคะ อยากซักผ้าให้เสร็จเนาะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เข้ามานะคะ ช่วงเช้านี้แหละค่ะชีวิตยูทูบเบอร์บ้านลุงเนาะ ตื่นเช้ามาต้อง กวีกวาดเพื่อที่จะให้ได้คลิปนะคะ เพื่อที่จะได้คลิปให้กับท่านผู้ชมได้ไปได้ชมกันนะ เดี๋ยวแอดไปแลกไปแลกเหรียญกับปาซอก่อน เพราะว่ามันต้องหยอดเหรียญยี่สิบบาทนะคะ เหรียญยี่สิบ ไหนเนาะยี่สิบบาท นี่ เวลาหานี่ไม่ค่อยเจอเลยนะคะเหรียญแบงค์ยี่สิบเนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวแอดไปแลกไปแลกเงินก่อนเนาะ ไปแลกเหรียญกับป้าซอก่อนเนาะแลกแลกเหรียญสิบนะคะจะได้ซักผ้านะคะ ใครซักผ้าบ้าง แอน ใครได้ซักผ้าบ้างไหม ใครได้ซักผ้าตู้หนึ่งบ้าง มันไม่มีเสื้อผ้าใส่ นั่นนั่นเห็นใครมามามาซักตู้หนึ่ง อะไรเห็นเสื้อผ้าอยู่ในนั้นน่ะ เหรอ ไม่เห็นมีตะกร้ามีอะไรเลยอ่ะ
กำลังจะทำกับข้าว โอ้ยน่าแซ่บน่าแซ่บ จ้าหนูกลัวกลัวมันไม่แห้งนะ มันไม่แห้งหรอกแต่อย่างน้อยมันเราก็ได้ไปเป่าพัดลม
โอ้ย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ขออภัยนะ ขออภัยนะคะ เนี่ยนะคะก็จะพานะคะ พา เอฟ ซี นะคะ ไปดู ที่ซักผ้านะ เราก็หยอดตู้นะคะ ทีละยี่สิบนะคะ ครั้งละยี่สิบบาทนะคะ เนี่ยอันนี้ให้พี่ประคอง มาเอาออก เพราะว่าเราต้องรีบซักนะคะ ถึงมันจะเปียก ถึงมันฝนจะตกมันชื้นเราก็ต้องซัก ซักแล้วไปผึ่ง ไปผึ่งให้ ความชื้นมันระเหยออก เราก็ เปิดพัดลมใส่นะคะ เตารีดเตาเริดก็ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอาเตารีดมาจากบ้านเลยหนูอ่ะ
อันนี้มันมีราวผ้าอยู่ด้านหลังบ้านไง
เหรอ
ใช่
ไหนราวผ้าตรงไหน
ราวผ้าตรงบ้านมันน้อยน่ะ
อ๋อเอาแล้วมันตากได้เหรอพี่ฝนมันไม่สาดเหรอ
ตรงมันน้อยน่ะด้านหลัง ใช่ใต้ชายคาไงมันมี
เหรอ
มันมีใต้ชายคา
เหรอ
มีที่ยืดออกไป
อ๋อถ้ามีชายคามันก็ดีเนาะ
ใช่มีชายคา
อันนี้มันไม่มีชายผ้าล่ะ ถ้าเราไม่ซักถ้าเราไว้ยิ่งเยอะใช่ไหมล่ะ
ใช่ ยิ่งเยอะ
หมดยังพี่
เว้นแต่เราจะทำจะหมดแล้ว
หมดยัง
เว้นแต่เราจะทำไอ้เนี่ย ไอ้ที่คุมต่างหากนะเป็นเต็นท์อะไรน่ะเต็นท์ที่มันไม่รั่วน่ะ
เป็นได้มันก็มันก็นั่นอยู่ดีแหละพี่
ใช่ ยังดีกว่าไม่ได้ไม่ได้โดนลมเลยไง
โอ้โห